พวกที่ประสบอุบัติเหตุแบบแล้วแล้วเสียชีวิตทันทีเนี่ยค่ะอย่างนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้ได้ได้ฟังธรรมตอนก่อนจะสิ้นใจเนี่ยจะมีหนทางอะไรยังไงที่จะทำให้เขาไปสู่ภพที่ดีได้หรือเปล่าคะ
อือฮึ อือฮึ อ๋อ พระเจ้าตรัสไว้เป็นอานิสงส์หกประการในอานิสงส์หกประการเนี่ยผู้ที่ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย จะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ใครที่ละไม่ได้จะละได้ใครที่ละได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ในหกประการนี้จะมีสองกลุ่มกลุ่มละสังโยชน์ห้าได้กับไม่ได้ ในสามข้อของสองกลุ่มจะเหมือนกันคือหนึ่งได้ฟังจากตถาคตโดยตรงสองได้ฟังจากสาวกที่นำคำตถาคตมาถ่ายทอดอันที่สามเนี่ยตัวเขาเองระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองไม่ต้องรอฟังจากใคร ถ้าเขาเองระลึกได้ แล้วก็ใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะในกาละอันควรคือช่วงเวลาใกล้ตาย สังโยชน์ห้าสิ้นเหมือนกัน และผู้เจ้าจะแบ่งเป็นสองขยัก คือกายแตกทำลายกับชีวิตแตกทำลาย เวลากายยมพังเนี่ยชีวิตยังไม่ได้พังเลยนะ ชีวิตยังอยู่อีกนิดหนึ่ง ล่าสุดเราก็ได้ไปเจอศพหนึ่งที่ ลูกชายเขาถูกรถชนตาย แล้วเขาก็ช่วยก็ช่วยจนกระทั่งวาระสุดท้าย เขาก็ไม่รู้จะทำไงโทรไปถามเพื่อนเพื่อนบอกให้อ่านพระสูตร เขาก็เอาโทรศัพท์ถ่ายรูปในหนังสือปฐมธรรมไป แล้วก็ให้คุณพ่ออ่านพ่อก็อ่านพระสูตรให้ลูกตลอดเลย ก็จนกระทั่งตายหมอก็บอกว่าตายแล้ว เขาบอกจะขออ่านให้อีกไปเรื่อยๆ เขาก็อ่านพระสูตรต่ออีกหนึ่งชั่วโมงลูกน้ำตาไหล เขาก็นึกว่าลูกเขาจะฝืนก็ไปเรียกหมอกลับมาอีกหมอบอกไม่ฟื้นแล้ว นั่นคือชีวิตเขายังไม่แตกทำลายพระเจ้าบอกกายแตกทำลายเนี่ยเรียกกายสัพเพทาคือกายแตกทำลายแต่ชีวิตยังไม่แตกทำลาย ดังนั้นแม้ คน ป่วยเนี่ยจะตายแล้วก็ตามอ่านพระสูตรต่อได้ อ่านพระสูตรต่อไปเรื่อยๆปีติจะเกิดสุขจะเกิดเกิดการใคร่ครวญทำสังโยชน์ห้าสิ้นได้ นั้นในพระสูตรนี้จะตรัสกับภักขุนะ ภักขุนะเนี่ยนอนดิ้นทุรนทุรายก่อนตายพระเจ้าไปแสดงธรรมให้ จากนั้นพระเจ้าก็จากไป พระอานนท์ก็เลยสงสัยบอกหลังจากพระเจ้าจากไปได้ไม่นานเนี่ยภักขุนะก็ทำกาละลงแต่ชวีวันผ่องใสยิ่งนัก พระเจ้าบอกไม่ผ่องใสได้อย่างไร ก่อนเขาฟังธรรมพระพุทธเจ้าเนี่ยเขายังละสังโยชน์อะไรไม่ได้เลยเป็นปุถุชนธรรมดาแต่พอเขาได้ฟังคำตถาคตแล้วสังโยชน์ห้าจะสิ้น พระองค์ก็เลยตรัสอานิสงส์หกประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิต ขึ้นมาอยู่ในพระสูตรนี้